คุณพี่ชื่ออะไรคะ
สุกัญญาราตรีค่ะ
เออ We have ขีด an increase in the number of students อุ้ยตอบมีสี่ choice เลยอ่ะ A C
พี่จำได้ว่าเป็นช่องหนึ่ง
B saw
ช่องสอง
ไปเก่ง <laughs> C seen
ช่องสาม
อุ้ยถูกเลยอ่ะ D seeing
เติม ไอ เอ็น จี พี่มั่นใจ
อุ้ยข้อนี้พี่กาข้อไหนคะ
ไม่มั่นใจ
พี่ท่องตามหนูนะ พูดตามหนูฮะ เห็น have has had
เห็น have have had
แล้วบวกช่องว่าง
แล้วบวกช่องว่าง
ให้กาช่องสาม
ให้กาช่องสาม
ตามหลังทันที
ตามหลังทันที
เห็น have has had แล้วบวกช่องว่าง ให้กาช่องสามตามหลังทันที <laughs> ทีนี้นะฮะเห็น have ไหมคะ
เห็น
เห็นช่องว่างไหมคะ ให้กาช่องไหนเอ่ย
สาม
ตอบข้อไหนเอ่ย
สี่
อ้ายถูกต้อง <laughs> เก่งมาก เห็นไหมคะ ท่องก่อนยังทำได้เลยอ่ะ